อ้าย
หืม
น้องว่ากำเนี่ย น้องจะบ่ด่าอ้ายต่อหน้าคนอื่นละ อ้ายจะได้เป็นผู้ชายที่น่าเคารพนับถือมากขึ้น
เมียอ้ายน่าฮักขนาด
สวยจังเลยครับ อ้าย เนี่ยไปเม้นให้น้องนี่กะสวยจังเลยครับเนี่ย มิก อยากเข้าห้องน้ำเหรอเจ๊กะไปเข้าแหละ
ผมเข้ามาเรียบร้อยแล้วครับ
เอ้า อัน เอาตังค์ไป100ไปซื้อขนมร้านท่านอะ
มิก เฮียฮื้อ200เยียะก๋านอยู่ตี้นี่ ต้องไปไหน อยู่ใก้เฮียนี่
ผมบึดเจอกันแน่
อ๋อ พอดีแหมบึด เปื้อนไอ้นัทมากิ๋นข้าวตี้บ้าน
ถ้าเจอกั๋นพูก
วันพูกเมื่อเจ๊าก็บ่ได้ พูกเมื่อเจ๊าอ้ายต้องปาแม่ไปวัด
มันถือว่าตี้น้องอู้ตั้งแต่แรกอะ เป๋นโมฆะ
โห โมฆะได้ยังไง สัญญากั๋นแล้ว โอ้ย น้อ